A R P G rooted in ancient Chinese myth and folklore.
อ๋อจงกุยเทพเทพจีน
มัน
Don't worry, to those who love the
เทพจีน
เป็นเทพอะแต่
Black Myth
แบบ
โอเค
series, the
ว่า
กดไลค์อี กรอบแล้ว
Westward Journey won't end here either.
อ้าวมาแล้วใช่ไหม
อันนี้ยังอยู่ในไลฟ์เดิมปะ
It's been amazing opening night live tonight.
ไม่ไม่ไลฟ์ใหม่ไลฟ์ ใหม่มันตัดไปเลย
Thank you so much to Sjokz for joining
เอา
อ้าวเหรอต้องไลฟ์
me.
หมดแล้ว
ใหม่เลยเหรอ
Thank you so much, Jeff.
ไอสัตว์
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
So much fun.
ขึ้นทำไม
Also, a huge announcement at the end
เออแล้วขึ้นแล้วขึ้น
ไลฟ์สิบวีเหรอ
close out
ถือว่าขึ้นไม่
ไอสัตว์
Opening Night
อำลา
กูโนบิโตะไอ้
Live this year and kick off Gamescom twenty twenty-five.
เหี้ย ก็คือปิด ท้ายด้วย
So much fun to host this thing again with you, Jeff.
ด้วย
Uh, what an amazing
จะเรียกว่าภาคต่อป่าวะ
แบ็กมิด
show!
เรียก ว่า
Oh, it was such an amazing show.
ภาคใหม่ คนละเกมกัน
spin-off
Great job to you. Thank you for coming back again, Sjokz.
แบ็กมิดเป็นซีรีส์ไง
มัน
And thank you to everyone for watching online and here, the
มันจะเป็นเป็นซีรีส์แบ็กบิท อะแล้วก็
ใช่ซีรีส์แบ็ก
มีแต่ละตำนาน
audience in Cologne. What a great night. Have a great Gamescom twenty twenty-five.
อะไรอย่างนี้
And we'll see you on December eleventh for the Game Awards in L A. Good night, everybody.
ไอ้เหี้ย
จบ
ฝันดีครับฝันดี
อะไรวะใครบอกแม่งมานาโตะวะไอ้เหี้ย
<laughs>
เดี๋ยวรอดูวันหลังนะครับ
ไอ้เหี้ย
โอเคแยกย้ายทุกคน
มานาตู
ไหนไหนมานาโตะกูว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อน
สงสัยต้องเป็นวันหลังนะดูทรงละโอเคไปละงั้นครับโอเค
มันมีอ่าโชคดีครับคุณกันเดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บมันมี
มันไม่มีอะไรแล้ววะมันน่าจบ
ยับ
มันไม่น่ามีอะไรนะแต่ผมขอเช็คก่อนผมรู้สึกว่ามันจะมี มันมีโพสต์ที่มันลงสตรีมเมอร์ที่เขาไอ้นี่ไม่รู้ผมรีวิวหรือเปล่า
แล้วไอ้ที่มันบอกยี่สิบถึงยี่สิบสี่เนี่ยมันคือไม่ไม่มีประกาศเพิ่มใช่ไหม
เออเนี่ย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  ไอเนี่ย
ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง
มันมีไอเนี่ยเป็น partner live stream
โอ้ใครวะไม่รู้จักสักคนเลย
เวน
See you next year
ไม่มีอะไร เซอร์ไพรส์ไม่มีอะไรเลย E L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  เกมไซแอน L L L
<laughs>
ดี เอ็ม ซี หก
แอลอะไรวะไอ้เหี้ย
ดูติด Genshin
นี่ไงเอาเกมเจ๊กมาปิดไง
ไอ้เหี้ย กูไว้ดูช่องพวกนี้ก็ได้ไอ้สัส
ไอ้ห่า มันไล่ทีตอนไหนนะ
แป๊บนึงนะขอเช็คก่อน
เอ่อสิบเอ็ด สิบเอ็ดธันวา
โอ้ยสัตว์ ไม่ต้องรอแล้วไลฟ์ไม่ต้องรอไอ้เหี้ยกูรอดูไลฟ์เกมมันเองนั่นแหละ
อ่ะ สิบเอ็ดธันวาเกมไหน
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
มั่วนี่มันยี่สิบเนี่ย ดี เอ็ม ซี มันโซนไหนโซนเวลาไหนวะเนี่ย
อะไรอะ
Live Stream Schedule ยู ที ซี บวกสองมันต้องเป็นเวลาไทยเท่าไหร่วะเนี่ย
วาย
เอ่อ ยู ที ซี ลบจากไทยเข้าไปเ
ยู ทีซีบวกสองก็ลบไปห้าดิลบไปห้าเวลาไทย
เออลบไปห้าก็ กี่โมงวะ
เช้าเลยวะ
เช้าเลย สิบสามลบห้า
เช้าเลยนี่หว่า
ไหนมัน
สิบสามลบห้าแปดโมงครึ่ง
กูจะดูเหี้ยอะไรกูไป <laughs> กูอยู่
แปดโมงครึ่งมันยังไม่ถึง
มึงบ้าปะเนี่ย
มีแปดโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงเช้าแล้วก็สิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง The fuck
ไม่มัน มันจะไปลงอะไรตอนนั่นวะ
มันเป็นมันเป็น live stream โปรแกรมก็
ไม่น่าใช่ปะ
official เขาลง
หรอ
อืม
ฮะ official
Not Cry
ไหน official ไหน
เขาเป็นเขาเป็น partner เป็น part เป็น live partner ของมิโยโยเนี่ย HoYoLink เนี่ย
อ๋อ งั้นผมว่าไม่น่าจะมีอะไรป่ะถ้าเกิดไม่ได้ไลฟ์ในช่วงเปิดตัวใช่ไหม
ชื่อเกมอะไรอะ
นั่นแหละ
ไม่เดี๋ยวนะเขาเอาเดี๋ยว
ก็
ซาลิงนี่เขาสตรีมเมอร์สายไหนสายเกมไหนเนี่ย
ไม่รู้
เดี๋ยวเรามา
ไม่เขาเป็นนี่ไง
เดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยวมาจีได้ไงวะ
เขาเป็น เขาเป็นนี่ไงเขาเป็นเอ่อยี่สิบสิงหาเป็นคิกอัพ
ไม่ ไม่น่าจะเขาเรียกว่าอะไรวะถ้างั้นไม่น่าจะมีอะไรแบบว่าน่าจะเท่าที่เห็นแล้วมั้งเท่าที่ดู
อืม
ไลน์ปิดไปแล้วเนี่ย
อืม
มัดคลาย Gamescom Special Program คืออะไรเนี่ยมันเป็นวันอื่นนะ
น่าจะเป็นไลฟ์แยกในช่องนั้นเลยปะ
เพราะถ้าโหถ้ามันแบ่งเยอะขนาดนี้ผมว่าไม่รู้อ่ะ
มันเอาอะไรวะเนี่ยมาแปลก
อาจจะเป็นแบบ ที่เห็นแบบในลีกหรือเปล่าเออ
ๆไม่รู้
แต่แน่ๆเลยคือไม่มีมานาโตะไอ้เหี้ย
สัตว์
<laughs> มอมนาโตะ
มอม
อะไรวะ
มานามิกมานามิก
ไหนใครบอกแบบมานาโตะกับใครอีกคนนึงอะโอ้ยไม่มีวะ
เอ้ ยเนี่ยมาแน่นอนแต่ไม่ใช่มาอีเหี้ย
เออ
อะไรวะ
เกนชินกูออฟไลน์หนีแล้วเดส
เออ กูไอ้เหี้ย
อ๋อก็คือตอนเช้ารอดูช่องนี้โอเคนี่ช่องอะไรเนี่ยเกนชินมึงไปเอาใครมาเนี่ย
เซ็ง เซ็งจ้า
เดี๋ยวโอ้โหโอ้โห
ไม่รู้
มันไม่มีเกี่ยวกับเกนชินเลย
มึงไม่เอาไม่เอาไอ้นั่นบอกวะไม่เอาเทคโทนวะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงเอาอะไรมาเนี่ยไอ้เหี้ยนะเทล
ฮะ
โอ้โหมันไม่มันไม่มีเกนชินเลยนี่หว่า
สตรีมเมอร์อันเดอร์เทล มึงเอามาทำไมเนี่ยกูว่ามึงแปลกๆนะไอ้เหี้ย
อะไรวะนี่เขาไลฟ์อะไรอยู่เนี่ย
Name Hollywood Studio oder so heißt das, wo du so Filme baust, sondern musst du immer äh, angeben, so welche
คืออะไร
อะไรไม่รู้
อะไรจะงงไม่รู้เออก็
กูไม่เกนชินอัปเดตมึงอัปเดตแล้ว
ช่างแม่ง
Gamescom ที่ไฮไลท์ศูนย์อีโซเวอร์มิดไนท์เฮียมา
เยอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ก็ก็บอกเฉยๆไม่มีอะไรก็
ก็บอกเฉยๆไง
Gamescom ไงเออ
เออ
เอ้ย
ก็เนี่ย ไม่มีอะไรโลโก้มาอยู่ตรงกลางมาทุกค่ายเอ๊ะเอ๊ะอินโฟก็ไม่มาดีกว่า
รออะไรกันอ่ะ
<laughs>
ซีซั่นไม่มาอินโฟไม่มาฮีโร่ไม่มาเพอร์เฟกต์เวิลด์ไอ้เหี้ยมันมาแค่เกมไซส์มันมาแค่สามค่ายนี้นี่หว่า
ไม่มาไม่มา เทนเซ็นเกมแซนกิฟไลน์
อะไรของมึงวะ
ในฮอตตาฮอตตามันไม่มีในนี้จะซ้ำไม่ใช่
เอออะไรวะต้นนี้มาเอ้ยบันไดมาอย่างบันไดมาแล้วเนาะ Nintendo
มีโคมีโคเอ
โปเกมอนโกไม่มากูมั่นใจ
เออไม่มีไม่มี
Nintendo นี่อะไรวะ
ดับเบิลมันอ๋อมันพาร์ทเนอร์ใช่ไหม
ยูบิซอฟก็ไม่มีวะ
ไม่ไม่ไม่มีนี่มันเป็นแค่พาร์ทเนอร์วะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เพอร์บีทเพอร์บีทก็ไม่มี
อะไรวะ
แล้วมึงใส่ทำเชี่ยเลย Opening Night
New game review for the first time player review excitement or the opening night of Gamescom or the
ฟวย
<laughs>
opening night of Gamescom
มึง
ครับ
or the opening night of Gamescom
มึงใส่โลโก้ซะอยู่ตรงกลางไอ้เหี้ยไม่มีแล้วกูมารอดูทำไมเนี่ย
อะไรของมึงวะ กูโดนใครเกลียนเนี่ย กูโดนมิโฮโยโดน
Report
เชี่ย
Gamescom เกลียน
Report
ไม่ถ้ามันมีอย่างน้อยสักสักเกมหนึ่งกูจะยังตื่นมาดูนะกูตื่นมาดูไม่มีสักเกมไอ้เหี้ยบ้าปะเนี่ยเออ
ไหนดูคอมเมนต์ ไหนกูขอดูคอมเมนต์พี่แจ็คดิ คอมเมนต์ที่เมนเมื่อกี้
ให้กูมาดูทำไมเนี่ยกูนอนต่อดีกว่า
สนุกมากครับ คุ้มค่าจริง ๆ
ไอ้เมนแรกมันแปลว่าอะไรวะกูว่ามันบ่นแน่เลยมึงเมนเนี่ย
อืมอ๋อไม่ได้บ่นไม่ได้บ่นเฮ้ย
ไอ้เหี้ยแต่
เกลียนกูวะเนี่ย
แม่งกูโดนเกรียนกูโดนเกรียน
<chuckles>
ไอ้ที่ Gamescom เกรียนกูไอ้สัส
ไม่มีเลยไอ้เหี้ยแล้วแม่งไปอยู่
ไอ้ถอพวกเยอรมัน
อะไรแล้วเดี๋ยวผมดูแล้วนะถ้าแม่งสตรีมเมอร์แม่งไม่เกี่ยวกับเกมกูดูทรงแล้วไม่น่าจะมีอะไรด้วยกูเดาอ่ะเออ
ไอ้เหี้ย Gamescom ไอ้สัสเอ๊ะ demo อะไร
ไอ้เหี้ย
Domestic Standalone New Demo เกมอะไรวะไอ้เหี้ย Gamescom แม่งเกรียนแม่งเกรียนคอมไอ้สัส
แม่ง เสียเวลาเสียเวลานอน
เออ อาร์ อี มันก็ teaser สั้นเหลือเกิน
อืม
ไอ้เหี้ยสรุปไลฟ์นี้
คุ้มไหมเนี่ยถามจริง
สรุปไลฟ์นี้ที่รู้คือเกมนี้แดกขาด
เกมอะไร
Dash
อ้าว
เป็นชัดชักมัน
อะไรวะ
แดด
คือ
ดาชา
อ้าวเกม แล้วทำไมกูเจอนี่
มันเอาชาขึ้นวะ
พิมพ์ถูกเปล่านินชา
อ๋อมันคือเกมมันคือเกมเก่าที่ทำใหม่เหรอ
มันคืออะไรรถไฟเหรอ
เกมขับรถไฟ
อ๋อเดนชาอ๋อเดนชาอ๋อ
โอเคกูว่าใช่กูว่าไอ้เหี้ยนี่คือภาคใหม่ของเกมนี้
ฮะเฮียอะไรวะเนี่ย
อันนี้ภาคเก่าของมันเหรอ
เดี๋ยวรถไฟเฮียอะไรมันมันเหินได้วะเนี่ยเฮียอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยต้องไปดู ต้องไปดูในพี
เหี้ยนี่
วี มีเด็ดกว่านี้
เป็นไงวะ
อยู่นาทีเท่าไรวะ
เออ
ดูแป๊บ
เออเดี๋ยวย้อนกลับไปตรงเออตรงนี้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 
อ๋อเอ๊ะ
เกมนี้
เอาสไตล์คนละแบบเลยเหรอ
เออแต่เดี๋ยวดู gameplay ไปก่อนโคตรเหี้ยเกมนี้นี่อ่านมาแท้ปะอ่านมาทบเลย
เอาสไตล์นึกถึงไอ้มันชื่อเกมอะไรวะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นฮะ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 เฮียอะไรเนี่ย
กูบอกแล้วเกมเนี้ย peak สุดแล้วไอ้เหี้ย Star Rail Gone Wrong อะ
ต้น ตีนเลยเนี่ย
เด็ด เด็ดสุดแล้ว
โอ้
บอกเลยเกมไหนสู้ไม่ได้
กูว่าถ้าเป็น กูว่าถ้าเป็นเงี้ยมิโยมึงเลยจะกล้ามาหรือเปล่า เจอที่นี่ไปเนี่ย
เออเจอนี่ไปจืดเลยอะ
ไอ้เหี้ยแซ่บแม่งไม่กล้ามาดิกลัวไอ้เหี้ยเนี่ย
ดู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 
เอาหน้าตาถึงอะไรวะไอ้เกม ไม่ได้รางวัลปีที่แล้วมันชื่ออะไรวะลืม
อีอี
電車アタック。
เดนชะ
เดชาตัก
อ๋อเดนชาแท็กเนี่ย
ไอ้ไฟลัชเออกำลังจะบอกอยู่นึกชื่อไม่ออกเออ ก็นั่นแหละเละ
มีอ๋อมีนินจาไกเด้นไงเลยไม่กล้ามาเจอเกชินคิลเลอร์ สรุปไลฟ์นี้ได้อะไรได้เดนเด็กชักถักแล้วก็เอ็นฟิล แล้วก็เกมนี้เกมนี้ก็สวยนะ Legend of Sword นะ ดูผมว่าผมว่า
Enfield
ไอ้เหี้ยมีคน
ดูดี
Israel
มีคนบอกบ้านเกิดอาคิวิลี่ไอ้สัตว์ <laughs>
แต่เกมเนี้ยโคตรสวยเลย กูจะกูลผีกับอันนี้แหละ
เหมือนวิวาเลยวะหรือไม่ใช่วะอะไร
ไอ้ Sword of Legend ไอ้ Legend of Sword
อ๋อ
น่าเล่นสิ
Legend of Zelda
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเนี่ยน่าเล่นกว่าเกมที่อยู่ในงานหลักเลย
เกมเจ๊กเนาะใช่ไหม
เจ๊กเจ๊กเจ๊กจัดเลยมีแต่ผีเจ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นเปล่าไอ้การ์ตูนบ้านบ้านผีใช่ไหมวะไอ้เหี้ย อันนี้เทพเจ้ามังกรตอนเกินขนาด
ดาร์กกันบอลมีเด็กด้วยนะเกมนี้
แล้วก็บนตอนมึงขอพรมากไป
เกมดีเกมดี
อีกอันก็ถัดจากนี้ก็เป็นเอ็นฟิลไหม
อุ้ยเหี้ย
คอมพิวตี้แบ็กออฟนี่เกินคาดเกิน
เอ็มฟิวก็เห็นว่า เอ็มฟิวก็ไม่ได้มีอะไรบ้างเพราะยังไม่ได้ประกาศ
ไม่ค่อยมีอะไรแต่มีตัวละครใหม่
มีเด็ก
อ๋อ
Project Red Project Red โรลิ เออนี่ไงเอ็นฟิล
เออนี่ไงนี่ไง
โปรเจกต์โปรเจกต์นามิ
เฮ้ย
โอนิมุชะอ๋อไอ้เหี้ยกันเดิมนี่หว่า
The automated industry complex will be the link, connecting and uniting every fragment of this shattered world.
มีหยังเพิ่ม วะ อืมไอสัตว์เวนเวน ฟิลเหมือนเดิม
This is the driving force that will keep us going.
เฮ้ยมีเด็กมี เด็กรอก่อนรอก่อน
เอ
Continuous
อคุ้ม
เด็ก
improvement is
แล้วแค่นี้
ฮีโร่อนิเมะ
essential
ไอ้
ผมเห็นลีตั้ง
ก็คุ้ม
เหี้ยแล้ว
นานแล้วเนี่ย
keeping pace with advancements in technology.
ไม่แล้วกูงง มึงไปเป็นโนมินีกับเขาได้ยังไงวะไอ้สัตว์เกมยังไม่ออก มึงมั่วไปะเนี่ย
<laughs> นี่ไงนี่ไงเด็ก
นี่เด็กเด็ก
Endfield.
มันนะมัน Project Red เหรอ
Simply talk about
ไม่เหมือนเลย
เมื่อกี้พูดเขาว่าเอ็นฟิลออกมาเหรอเอ็นฟิลมันคืออะไรวะ
End.
เฮ้ย
ที่เอ็นฟิล
ชื่อบริษัท
อ๋อ
เป็นไม่ใช่บริษัทชื่อบริษัท
เอ็นฟิลรอมัน
We don't simply talk about our dreams.
ซี บี ที กัน อย่าเพิ่งเปิดเลย ซี บี ที ทั้ง สามรอบ
We do what we can to make them a reality.
แล้วค่อยเปิด
เฮ้ยเขา
All operators
เขานั่นไปแล้วรอบนึงไง
ผมผมเห็นเกม ซี บี ที สองรอบแล้วเปิดแล้วมันต้นเกมมันเจ๊ง
accounted for. Team ready for the
<coughs> นอนดีกว่า
เกมอะไรวะ
เอ็นฟิลมั้งถ้าเอ็นฟิลเปิดสองรอบเฮ้ยลูป้าลูป้ามีลูป้าด้วยว้าวว้าวลูป้า ดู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 
เออไม่ใช่
ลูป้า
ไอ้
ไม่ใช่
ลูป้าลูป้าลูป้า
เหี้ย
ไม่ใช่ คนละโทนสี
เฮ้ยโลเวอร์โลเวอร์ใส่หน้ากากยี่เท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 ่
ไอ้สัตว์
<laughs>
ที่ถ้าให้มัน run ในคอมได้ขั้นแรกคือมึงต้องไม่ render โรงงาน run ได้แน่นอน
นั่นแหละมือถือไหม
ไปรันนะ
run ในเออ run ในมือถือ run ในมือถือโอ้โหเท่ขนาดนี้โอเวอร์แน่นอน ยังไง Death Stranding
ว้าว
Over the Frontier Into the Front
ว้าวเวนฟิล
อ้าวมันของโซนี่เหรอ
ไม่ใช่มัน
ไม่ไหนสองสิบห้า
ไอ้นั่นปะมันเรียกว่าอะไรวะ Family Mark หมายถึงว่ามันเคลมโลโก้ปะ
อ๋อ trademark ของ trademark ของ พี เอส
เพราะเออไอ้มันเดี๋ยวนะมันเพิ่งประกาศว่าจะลง
อ่าโชคดีครับคุณซอรี่โบร
พี ห้า ปะหรือมันเคยละจำไม่ได้
มันเพิ่งล่าสุดเพิ่งมี gameplay ล่าสุดเพิ่งมี
มันน่าจะลงไปห้าแต่แรกนะ
gameplay พี ห้า แต่ไม่น่าจะประกาศตั้งแต่แรกอะนะ
มีอะไรอีกปะวะ
เอออันนี้ไงดีสุดในไลน์
อ๋อ
เสีย
แล้วก็ Silent Hill F ที่มีเด็ดสุดคือเด็กเสื้อหลังขาด
เพนเฮลมันมันก็ไม่มีเลยปะเพราะมันจะมันจะมันจะเข้าแล้วนี่ใช่ไหม
มีมี มีเด็กมีเด็กเสื้อขาดด้านหลังไง
Claim to
เด็กเด็ดสุดในไลน์แล้ว
มันเกมมันจะขายแล้วนี่
ใช่แล้ว
อืม แต่ทำไมรู้สึกความน่ากลัวมันจะ
เด็ดสุดก็เด็กเสื้อขาด
ลดลงหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
โอ้เจอเด็กเสื้อขาดก็เด็ดสุดแล้ว
อ๋อ
It's got my
มันจะขาดอะไรขนาดนั้นวะ
เห็น
home too.
ไอ้เหี้ย
The halls, the doors,
ขายยันหนังอะ
โอ้ก็เขาผ่านมาหนัก
everything's changed.
เหี้ยตัวตลกแต่เอาจริงคอนเสิร์ต Expedition ก็ดูว่าหลายสักสองสามเพลงแม่งมาเพลงเดียวไอ้เหี้ย
Tell me,
อยาก อยากจะรู้ว่าบทมันจะมันจะหลุดโลกแค่ไหนเพราะว่า
who are you? Please.
ก็เร็วคิเชีย
คุณรู้ใช่ป่าวว่าคนเขียนบท
Just die.
เออ
คุณรู้ใช่ป่าวว่าคนเขียนบทที่กูราชีภาคซดสื่อกับโก
ไม่มันมันก็ไอ้ริวคิชิไม่ใช่เหรอก็ทุกซีรีส์มันนั่นแหละ
ก็ก็โกกับซดสื่อมันยังมันหลุดชิบหายเลยไอ้เหี้ยในกูมเด็กวะเนี่ย
เออ เอาจริง มันซีรีส์เคี้ย
It must be hard for you to bid farewell to childhood friends.
นี่ภาคไหนมันไม่หลุดมั้งวะ
ก็โกกับซดโกไม่เท่าไหร่ซดสื่อหลุดยับเลยไอ้เหี้ยตอนจบสุดตีนเนี่ยคุณนึกว่าดูซื้อเจทะลุมิติ
Yes. No.
โอ้คุณแม่งมินิโกะแม่งก็พอกันนะเฮีย
เฮ้ยมันยังอยู่ในธีมเขาไงไอ้เหี้ยคิกูไอ้เหี้ยอย่างนั้นไง
หาอะไรแม่งก็ไม่รู้ เอ้ยไอ้เหี้ยตีมตีมเออ
เอออะไรวะเนี่ยดันเต้อลิกิเอ้ามันมีขึ้นตอนแรกด้วยเหรอถึงว่าทำไมคนรู้ว่าเป็นดันเต้อินโฟโน
อะไรเกมมัน Deadly Inferno เหรอ
ไม่มีอะไรแล้วมั้ง เอ่อดิวีน่าคอมเมเดีย
อ๋อ
หรืออีกชื่อเล่นคือ
ดีวาคอมเมดี้
ไฟไน ไฟไนท์แอฟเฟดดี้
ฮะ ไอสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่มัน
ครับ
<laughs>
แต่ Springtrap เนี่ยไอ้นี่ Purple Purple Guy สู้ Spring Trap Springtrap
เฮ้ยก็คือเป็น Divine Comedy แต่ว่าเป็นเกมแอคชั่นเหรอหรือว่าไงวะ
ใช่ ปกติ Divine Comedy Dante Inferno แอคชั่นไม่ใช่เหรอ
เฮีย เฮียน่าสนใจ
นี่ไง teaser ฟาทุย
ไอ้สัส
ฟาทูลำดับที่สิบของจริงไอ้เนี่ยไอเนี่ย
นี่หน้าตาของตัว Springtrap เลยโอ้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 
ฟาทูลำดับที่สิบนี่ไง
มันดึงหน้าจังไว้
แต่ทำไมชุดมัน
เจียมหมาเกม
กูคิดเองหรือมันออกเอเชียวะ
คิดไปเองตามันตีอะไรเหมือนเอเชียไง
ทำไมทำไมชุดมันดูเอเชียวะหรือกูคิดเอง
Divina Commedia La Divina Commedia search ชื่อเกมไม่เจอเนี่ย
ค่ายไหนทำเนี่ยค่ายอะไรเนี่ย
ไม่รู้แต่ search ชื่อเกมไม่เจอแล้วตั้งชื่อตามนิยายเหรอเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เจ็ดบาท
อ๋อ โอ้ยเหี้ยโห
ดูดู ดูคนอื่นเขาปีนคนอื่นเขาปีน
มึงประกาศชาติไหนวะไอ้เหี้ย
คนอื่นเขาทำได้แค่ปีนไอ้เหี้ยนี่วิ่งขึ้นเขาอ่ะ
เอ้าก็
เออพระเอกไง
เฮ้ยแต่เกมเราทำได้ทุกคนนะครับไต่ผาได้หมดเลย
แต่หัวเขาโล่งไม่ใช่เหรอ แต่แต่ไต่ผาก็ทำทุกคนไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงทำได้ทุกคนไงก็ดีเออ
ดูดิโอ้ถ้ามึงไม่กดโอ้ยถ้ามึงไม่กดเมเรโอดัสมาวิ่งขึ้นเขาไม่ได้นะลูกมันนี่ไต่นะ
ไม่เหี้ย แล้วเกมมึงเกมมึงประกาศตั้งแต่ชาติไหนวะกูดูว่าเป็นซังคอร์แล้วนะ
แล้วแอดไอดูออกตัวแรงมากสรุปไม่มาอย่างน้อยกูก็ไม่ได้ออกตัวแรงภาพมันดูเก่าแล้วมันดูเก่าใช่
เออ ไม่ มันจะออกตัวแรงแรงอยู่แล้ว
ภาพมันดูเก่าแล้วมันทำมานานเกินอ่ะ
ไอ้เหี้ยมัน cel shade ตกยุคอะไอเนี่ยมันไม่ได้แบบ
หรือกูคิดไปเองว่าภาพมันดูเก่า แม่งตกยุคไปเกนชินอีก
เออแล้วมึงประกาศตั้งแต่ชาติไหนวะ
เกนชินมันยังคมขึ้นเรื่อยๆแต่นี้มันเก่ามากเลย
ผมผมจำได้มันประกาศตอนกินชินมาปีเดียวเองไม่ใช่เหรอใช่ปะ
คุณเห็นเมริโอดัสบอกว่าเนี่ยมึงรออะไรอ่ะมึงรออะไรอยู่รอมึงเปิดไงไอ้เหี้ย
ลองเปิดไอสัตว์
มันเก่ามากเลยอ่ะมันเหมือนไอ้เกมภาคในไอ้เกมกาชาโทรศัพท์อ่ะกราฟิกเดียวกันเลยอะ
เอาพูดตรงไหมเกมมันไม่ได้มันไม่ได้ต่างเลยมันจะอันนี้ scope มันดูเป็นมือถือแล้วมันไม่ได้แบบว่าล้ำอะไรมากในในปีของแม่ง
กูคงจะเป็นแค่เกมอนิเมะ open world โง่
แล้วมึงเดี๋ยวนะมึงเพิ่งเปิด beta test เหรอหรือมันเปิดนานแล้ว
ๆเออ เพิ่งเปิด beta test
ไอ้เหี้ย
นี่นี่เดี๋ยวให้ดูจริงๆร้านนี้มี Genshin นะต้องปกป้องก็ออกตัวก่อนนะร้านนี้มี Genshin นะ
ผมว่าแม่งแม่งประกาศก่อนกูไหวมั้งไอ้เจ็ดบาท
มี มีหนึ่งเฟรม
อยู่ไหนวะใช่ประกาศก่อนว่านะในเกมเกมเฮียเนี่ย
แล้วแม่งก็หายไม่ลงไม่ลงอะไรของแม่งก็ไม่รู้อ่ะเขาไม่รอกันแล้วไอ้เหี้ยอะไรอ่ะเกมอะไร
อืม
Daddy ฮะ
ไอ้นี่แบ็กออฟ
อ๋อ Black Ops งงงง
อ๋อไอสัตว์กูตกใจเลยเหี้ย Daddy วะ
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูซีนนี้คุณเชื่อหรือเปล่านี่คือ Black Ops ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้ไม่ใช่นี้
เอเปกอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณเชื่อหรือเปล่าว่านี่คือ Black Ops รอแป๊บรอแป๊บรอเปลี่ยนมุมกล้องก่อน
อ๋อเนี่ยนะ
เออไอ
ไอ้เหี้ยแม่งกลายเป็นเกม
เอเด shooter แบบ
กลาย เป็นเบิร์ดไอวิวเฉย
How about that? Zombies, of course, Zed Ops Arcade, or Dead Ops Arcade as well.
อืมไอ คลิปมันอยู่ช่วงไหนเนี่ย
And it looks like we also have an
ช่วงนี้มัน
หาอะไรเนี่ย
official date.
น่ากลัวน่ากลัว
Call of Duty Black Ops seven releases on November fourteenth.
ไอคลิป ซีนที่มีเกนชิน โผล่
มีด้วยเหรอ
Tell us more.
มี มีมีซีนหนึ่งผม
Please welcome Miles Leslie from Treyarch and Natalie Pohorsky from Raven to Opening
เห็นด้วยตาเห็นเต็มสองตา
โผล่ ทำอะไร
Night Live.
เอ๊ะ เมื่อกี้ปะ
ตอนนี้ไง
อันนี้ไงนี่ไง
เออกูเห็นแว็บเดียวซีนเดียวกูเห็นเต็มสองตาว่า
แล้วค่อยๆดู
Genshin Impact
We're here to play.
ไหน
แป๊บนึงนะแคปรูปปั้นมานี่ไงเห็นไหมลงอบีสู้ไฮโดทิวบายจริงๆเฮ้ยเดี๋ยวขอแคปไปลงเพจนะ
อ๋อเจ๊ได้โอ้ยเหี้ยกูรู้ว่ามีว่ากูเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ แม่งโหเป็นคนนั่งเล่นเกม
เนี่ยตากูไว้ไวโอ้โหใครจะตาไวเท่าผมได้
ขอบคุณ เพื่อขอบคุณครับเพื่อเหี้ยอะไรครับเนี่ย
แม่งเอ้ยไปนอนดีกว่า
กูแคปไม่ทันนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เหี้ย
สวัสดีจับ
ครับ
โชคดีจับโชคดีจับ ขอแคปด้วยเดี๋ยวไปนอนแล้ว
อะไรวะ กูได้
ไอ้เกนชินในเกมคอม
โอ้ย
Are you ready to play?
ไอ้เหี้ยโชคดีโชคดี
Are you ready to play โอ้ยกูรอกูไปอ่ะกู กู ready เก็บเกมหนึ่งไงเหี้ยไม่เห็นจะมาเลยไม่เกมหนึ่งค่ายหนึ่งมึงติดชื่อทำไมเนี่ย
เออ
ฮะ
เออ ไอ้เหี้ย
มึงมึงติดชื่อทำไมในโลโก้ตรงกลางเนี่ยฮะ
ไม่รู้ไม่มีใครรู้
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ตรงกลางเด่นหลาเลยสัตว์สรุปไม่มี <laughs> โอ้โห
แม่งโดนบิดไอ้สัตว์เอ้ยกดส้นตีน
มึงให้กูเห็นมานาโตะสักสองวิก็ได้นะไอ้เหี้ยแม่งไม่มีเลย
เออมาโตนั่งเกาคุย
เออเพราะว่ามันจะมันจะไลฟ์อาทิตย์นี้ป่ะใช่ไหม
เออเกนชินมันไลฟ์ยี่สิบเก้าแต่
ไม่ไม่ไม่แซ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 ่
เจนเลดที่มันไลฟ์วันไหนไม่รู้ไม่มีตารางอะผมมีแต่แค่ตารางวางดาวเกนชิน
ไม่เพราะว่าถ้า มันเลื่อนมาหนึ่ง week อะมันจริงมันต้องไลฟ์อาทิตย์ที่แล้วไหมแต่ว่า มันเลื่อนมาเลยกลายเป็น week นี้ไหม ถ้า
น่าไม่แน่ใจ
หรือมัน week หน้าวะกูเริ่มงงเวลาแล้ว
ขอเช็คแบบเจนเลดสองจุดสองไลฟ์
เออ มันต้อง week นี้ใช่ไหม ใช่ป่าวะเออใช่มันต้อง week นี้
วันศุกร์นี้วันศุกร์นี้
หรือหรือมันเก็บไว้ที่เดียวเลย
ไม่รู้เดี๋ยวผมรอดูตอนแปดโมงเช้าแล้วกันผมตื่นเช้าอยู่แล้ว
อืม ว่ามัน มันไม่มันอาจจะมีอ่ะแต่มันจะเป็นแบบที่เห็นใน leak อะผมคิดว่าแบบแม่งแบบว่าอา footage
อาจจะเป็นแค่ World Exploration เฉย
เออก็เหมือนที่เห็นใน leak อะดูทรงแล้ว
ๆนะขอโพสต์ก่อนนอนว่านี่ไงครับเกนชินในงาน
อืม
Gamescom
ไอสัตว์
เกนชิน ได้รับสิทธิ์ <laughs> ไม่กล้าพิมพ์เลย
ไอ้ยี่กูตื่นมาทำไมเนี่ย
นี่ไง เกนชินกูก็ไม่รู้กูอยู่ทำไมเนี่ย เอออย่างน้อยก็ได้เห็นเกมรถไฟไหม
ผมก็เลยบอกไงว่าเหตุผลที่โฮโยมันไม่กล้าลงเกมอะเจอไอ้เหี้ยนั่นเข้าไปเนี่ยหงอยเลย
เกนชินคิลเลอร์นะ
อืม ไม่ไม่ไอ้รถไฟอะ เจอเชียร์รถไฟไปจ่อยเลยไม่กล้าลงเลยเนี่ย
ไข่ยากาเลย Star Rail ที่ถูกต้อง
เออ ไอ้กูหาแม่งบอกบ้านเกิดอาคิวิลี่เหี้ย
ตื่นเช้าหรือไม่ได้นอนตื่นเช้าตื่นเช้าผมนอนน้อยอยู่แล้ว ก็นอนต่อ น่าจะไอพีใหญ่สองเกมนั้นน่าจะทั่วไปแต่ เทสโอเคเวิลด์มันดูไม่ค่อย ไม่ค่อยดูเท่าที่คิดอะเออ
ไม่ที่ที่ผมเคยเห็นจริงๆมัน
ดูไม่ค่อยเวอร์เท่าที่
ทรงมันเป็นทรงมันเหมือนเกมออนไลน์ใช่ไหมที่นั่นน่ะ
ในในในนี้ในนี้มีแล้วนะเดี๋ยวเลื่อนหาให้
ในนี้มันยังไงมันต่างกับเดิมเหรอ
อืมดูแปลกๆอ่ะ ดูไม่ค่อยน่า hype เท่าไหร่เล่น Ninja Gaiden ดีกว่า
ก็บอกว่าเขามีวิทยุเว็บแล้วไงครับเขาเลยไม่ดันแล้ว
เฮ้ย วูว่าไม่มางานนี้เพราะเขามาไงครับ แต่มันแปลกจริงแก๊งเขามาทั้ง Tencent ทั้งฮีโร่ ทั้งเกมไซแอนแต่โฮไม่มา
ไม่ก็เกมเขายังไม่มีอะไรไง
มันจะขึ้นแล้วนะโอ้โหจะขึ้นเอา
เออ ก็มันก็มัน
กาบิน่าโชว์นะ
ไอไอตัวอย่างเกมพีสองตอนนั้นมันไปลงใน เทเจฟป่าวะหรือลงที่ใครวะมันลงที่ใครวะไอ
โอ้ลงหลายเจ้ามีลงหลายเจ้า ไอ จี เอ็น ก็ลง ไอ
เออ
เกม Famitsu ก็ลง และ Famitsu แม่งลงไม่พอแม่งแฮชแท็ก พี อาร์ ด้วยไอ้เหี้ยกลัวไม่รู้โฆษณา หักหน้ามันไม่จ่ายเพิ่มสักหน่อยจะได้ไม่เอาแฮชแท็ก พี อาร์ ใส่เข้าไป
เฮ้ยใครก็รู้อยู่แล้วเปล่าว่าจ่ายอะเลยบอกให้รู้ไง
ไอ้เหี้ยเขาแคปชั่นอย่างเขาแคปชั่นอย่างหรูอะว่าโอ้โหนู่นนี่นั่นแล้วก็แฮชแท็ก พี อาร์
เอ้าใครก็รู้เปล่าเกมมันลงในช่องลงในไอ้เข้ามันก็จ่ายทั้งนั้นแหละ
เฮ้ยแต่ตอนแต่แต่ตอนโพสต์มิโฮโยเขาไม่แฮชแท็ก พี อาร์ นะมันจะจ่ายเยอะ
เอ้าก็จ่ายเหมือนกันแต่ไม่บอก <laughs>
เออเกมนี้เกมนี้น่าเล่นใน
เหี้ย
Fate Trigger เกมยิงปืนอนิมอ
เป็นเป็นอะไรกับ Fate Stay Night ครับ
ภาคสองครับเป็น Fate Stay Night เวอร์ชัน Trigger ทำ
<laughs>
นั่นไงคลิปที่แล้วติดเหลืองแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มัน ทำไม
ติดเหลืองเพลง Run for the Hill เพลงไหนวะเนี่ย
อ๋อ
เพลงอะไรวะ Run for the Hill
อะไรวะนี่อะไรวะ
ไม่รู้เพลงอะไรเขาให้ วะ
Fate Trigger
Fate Trigger
เกมยิงอนิเมะจะเหมือนไอ้นั่นปะวะมันชื่ออะไรวะก่อนหน้าที่มัน
มอเตอร์ชุด เอ่อตรงนี้ฮะ แล้วก็ไลฟ์
มึงข้อหา
ติดลิขสิทธิ์เพลงอะไรวะเฮีย
ข้อหาอะไร ข้อหาอะไรวะ
อ๋อก็ไม่ได้ขึ้นเตือน แล้วมึงเตือนมาใน
เอ้า
ในโทรศัพท์แต่ในคอมไม่มีอะไรของมึงวะ เอ้า อ๋อนี่ไง
นั่น for the Hill พิงอะไรวะ
เพลงอะไรวะ Run for the Hill ถ้ากูเปิดต่ออะไรมีก็ติดต่อ เออดูปกดิเพลงอะไรวะ
ไปหา
เพลงอะไรอ่ะ
มันมีมันมีในงานเหรอ
มันเป็นเพลงประกอบ
ไม่รู้อ่ะ
Sekiro ป่ะวะ
Sekiro เหรออ๋อ
เพลงประกอบจาก Sekiro เหรอใช่เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยลองดูอีกรอบดิติดแม่งสองเพลงไอ้เหี้ย
เฮ้ยดู <laughs> เหี้ย
ติดแม่งเป็นปรสิตเลย
เหลืองอีกรอบนึง
ลบลบไป ลบเพลงไม่รู้หรอกนะลบแล้วมันลบเพลงยังไง
เดี๋ยวมันเพิ่งมามันมันเคลมได้เลยเหรอเหี้ยหรือมันเป็นเพลงเก่า
มันติดช่วงไหนนี่ไง
ไม่รู้อ่ะ ฮะ
Geneva
ไหน
อืม
Robertson Dworet and stars Ella
อยากเล่น เลยนะ
อะไร
Purnell and Aaron Moten.
เหี้ยไหน เพลงวะ
ไหนเพลง
กินอยู่เวลาชีวิตจะ
เนี่ยเหรอ
จะบอกว่าเพลงนี้นะ แน่นอน
อ๋อของ Fallout เหรอ
หาวะเนี่ยลบลบให้
เออ
หาวะเนี่ย
มันใช่เหรอวะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ลบลบแม่ง
เออ
ไม่รู้ว่าก่อนที่ลบไปแล้วมันติดอะไรยังไง นี่ stream แล้ว stream แล้วไม่โดนอะไรนะลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ อ่านชะตาโดนลิขสิทธิ์อะไรอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันเปิดเหี้ยอะไรเข้าให้วะเนี่ย เย็ดมากปิดทั้งคลิป
อะไรเนี่ย ฮะ
ติดเป็นทอเลยเหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
มันคืออะไรอ่ะมันคือมันคือเพลงอะไรอะคุณเอาเพลงอะไรขึ้นอ่ะ
ไม่รู้หรือว่าคำว่า คือปกติเวลาผมจะไลฟ์แล้วไม่มีอะไรทำผมจะ search ว่า
ดอท
free mu
ฟรี
free ambient music no copyright <laughs> กูเปิดแล้วกูโดน
อ๋อ
copyright
no copyright แต่โดน strike ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย
อะไรของมึงวะ
เว้ยไปแล้วตื่นต้องตื่นเช้ามาดูร้านเคนชินต่อ
เชีย
โอเคจ๊อบ โชคดีเจอกันนะ
กูตื่นมาทำไมวะเนี่ย
ไม่มีใครรู้
<laughs>